ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็น กำคอเนาะ เหมือนเดิมครับกำคอ นี่นะรางสิบเก้าปีกโรลเลอร์ ปีกเหล็กสามมิล กว้างสี่สิบ โรลเลอร์ลูกปืน รับยางได้ สองเส้นนะแต่ว่าผม เจาะรูนี้ไว้เป็นเส้นที่สองจะเป็นร้อยหู เป็นร้อยอะไรนะ เป็นร้อยเชือก ก็ถ้าเส้นเดียวก็แล้วแต่ไปไล่เบอร์ ความโต นี่นะอลูอลูอลูไม่ตันนะ รับไหวเยอะแล้วมันอลูเกตอโนได เชือกใส่ไป ร้อย ว่าร้อยไปละเบอร์ไปแล้ว แปดสิบปอนด์ ยาวสี่สิบเมตร ตัวนี้ก็จะเป็น งานเคลือบนะครับงานไอเคลือบเงาเนาะ ตัวนี้จะเป็นเคลือบเงา เป็นงานเคลือบเงา เคลือบเงาก็ จะต่างตรงความยาก กับต้นทุนก็คือ น้ำยาก็จะเยอะกว่าเก่าแล้วก็ ใช้เวลาเก็บผิว ใช้เวลาเก็บผิวเยอะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไม้ ขี้เหล็กนะครับ ไม้ขี้เหล็ก นี่เนาะลายขี้เหล็ก ถ้าคนรู้จักไม้นะนี่ลายขี้เหล็กนะ ไม้บ้านเราเนี่ยนะครับ แต่ว่า เข้ากระบวนการเนาะตามขั้นตอน คือให้ สีช่วยตัวนี้ตัวนี้คือ ที่มันออกมาลายอย่างนี้เนาะคือต้องให้สีช่วยเพราะ ถ้าเดิมๆมันลายมันจะจาง เราก็ ให้สีช่วย พอให้สีช่วยปั๊บมันก็จะ เด่นขึ้นมาเพราะว่าปกติถ้าเป็นแก่น แก่นขี้เหล็กเนาะเนี่ยอ่าสมมติเป็นแก่นขี้เหล็ก ฝั่งนี้เป็นแก่นขี้เหล็กมันก็จะ สวย สวยตามแก่นขี้เหล็กนะแต่ว่าจะมา เสียตรงกระพี้ ไม่สวย ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามัน กระพี้ขี้เหล็กมันจะสู้แก่นไม่ได้ก็เลยเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น ให้สีให้สีช่วยก็คือดึงลายโชว์ลายขึ้นมาดึงลายขึ้นมาโชว์ นี่เนาะ แต่ตัวนี้เป็นงาน เคลือบเงาเพราะว่าตัวนี้ มันก็แล้วแต่ครับ งานด้านงานเคลือบ ก็แตกต่างกันไปความชอบแล้วก็ต้นทุนนู่นนี่นั่น งานเคลือบ เคลือบ มันเนาะ นึบเลย ฟังเสียงนะ ตัวนี้ไกเซฟ ให้ดูอะไรอีก ไก เซฟ นี่เนาะเซฟบน ก็ไม่ลั่น นี่นะ ไกเซฟ อ่า ก็ ไหน ออกแรงเข้าหน่อยเพราะว่าสปริงขาไกมันไม่ได้หย่อนไว้ คือแต่จะให้เข้าง่ายก็ต้องหย่อนขาสปริงสปริงขาไกก็จะเข้าง่ายแต่นี่เราไม่ได้หย่อนก็จะตึงหน่อย นี่เซฟ เห็นไหมเซฟ ก็ สวยดีนะครับขี้เหล็ก มันก็แล้ว แล้วแต่ขั้นตอนการทำไม้เนาะทุกชิ้นทุกอะไรแต่ขี้เหล็กมันสวยแต่ขี้เหล็กมันก็ จะยากกว่า คืองานเก็บผิวเก็บพื้นยากกว่า พออะไรที่ยากกว่ามันก็จะ ตำหนิมันก็จะมากขึ้น ใช่ไหมล่ะ ตำหนิมากขึ้นทีนี้มันก็จะเหนื่อยเราในการเก็บตำหนิ หรือเก็บไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอมันก็กลายเป็น โชว์ตำหนิ ก็เลย ไม่ค่อยจะทำคือทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ได้แต่ทีนี้มันก็เหนื่อย เก็บหน้าเก็บหลังเสียเวลาเปล่าบางครั้ง ก็ ตัวนี้อาจจะ นานๆมีทีครับเก็บงานเคลือบเงาเนาะเพราะเคลือบเงามันยากอยู่ก็ หลายๆคนก็รู้อยู่ว่างานเคลือบเงามันยาก ถ้าเคลือบด้านก็จะง่ายหน่อย อะไรที่ง่ายมันก็ตำหนิมันก็ไม่ได้โชว์ มันก็จะดูดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับถ้า ถ้างานที่ยากแล้วเราเก็บไม่ดีมันก็กลายเป็นแบบว่า ดูไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ยก็เลือกเอาตามที่ เราเคลียร์งานได้จบเนาะ นี่งานเคลือบเงา นะเงา งานเคลือบเงาสีเคลือบก็จะเป็น สีเคลือบแข็งฮะ ไม่ใช่แลกเกอร์ทั่วไปนะแข็งแลกเกอร์ทั่วไปใช้ไม่ได้นะครับ มัน ถ้าพูดถึงเอาความคงทนคือใช้ไม่ได้ คือมันกระเทาะกระแทกมันเป็นรอยง่าย นี่ครับ ก็สวยดี สวยครับ แต่ถ้าแนะนำให้ใครเล่นไม้ขี้เหล็กคือถ้าคนทำเนาะเพราะคนก็ทำเยอะ เน้นตัวกระพี้อ่ะ ผมว่าเด่นกระพี้นะใช่ไหมผมว่าเด่นเด่นตรงกระพี้เลยแต่ถ้าไม่มีกระพี้จริงๆผมไม่ชอบเป็นงานกระพี้นะ ตามสไตล์ผมเลยอ่ะ เขาก็ หลายคนเขาแนะนำกระพี้กระพี้นะเอช่างมันสวยจริงๆผมไม่ชอบงานกระพี้ไงแต่ทีนี้อีแผ่นนี้มันมีติดกระพี้แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือแก่นมันสวยกว่าที่แรกนะ ทีนี้พอมาเจอกระพี้มันกลายเป็น ดีข้างเสียข้าง เราก็ต้องมาแก้ปัญหาคือให้ ให้อะไรนะ ให้สีช่วยเนาะ อ่าให้สีช่วยก็กลายเป็นโอเคจบงานนี้ แต่ก็จบยากพอตัวเหมือนกัน ก็ไม่ง่าย อันนี้จะเป็น ตัวนี้จับกันลื่นนะ กันหลุดมือ ตัวนี้กันหลุดมือ เพราะว่า ทำไมต้องกันหลุดมือเพราะตัว เคลือบเงามัน มันค่อนข้างลื่นกว่าตัวด้าน เนี่ย อีตอนได้ยินเสียง ตอนอยู่กับผ้าอย่างงี้มันเหมือนจะหนึบนะ แต่จริงๆมันลื่น แต่ที่มันดังนี่คือผิวมันเนียนก็เลยดัง สวยนะงานขี้เหล็ก จริงๆผมว่าขี้เหล็กบ้านเรามันไม่มันไม่แพ้กับงานไม้เกรดเลยนะแต่ว่าขั้นตอนการทำมันมันมันยากกว่าไม้เกรดไง อย่างไม้เกรดมันเนื้อมันเนียนทำง่ายใช่ไหมล่ะแต่ขี้เหล็กมันเนื้อมันค่อนข้างเสี้ยนมันลึกทำยาก คนก็เลยมองข้ามแต่จริงๆไม้ขี้เหล็กนี่ผมว่าไม้อันดับหนึ่งนะไม้ขี้เหล็กอะเรื่องลายเรื่องอะไรเงี้ย แต่โดยที่ว่าเนื้อมันอาจจะ ไม่ไม่แข็งสู้ไม้เกรดกับผิวเก็บผิวง่ายแต่ส่วนมากมันเก็บผิวง่ายผิวยากครับเออเก็บผิวยากคนก็เลยมองข้าม แต่นี้ก็คือเอามาให้ดูผมก็พยายามเน้นทำไมถึงต้องเน้นมาเป็นงานเคลือบเงางานโชว์เก็บลายอะไรพวกนี้ เก็บร่องอ่ะเพราะว่าก็ผมจะให้ดูว่างานขี้เหล็ก บ้านเราก็คนที่หาได้อ่ะส่วนมากก็หาได้กันอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มองข้ามไงก็ เอา ลองไปดู คือคือเราทำให้ดูนะว่าเอองานมัน ไม้ บ้านๆเราก็ทำให้สวยได้ก็อย่ามองข้ามมันดีมันดีหมดทุกไม้แหละอยู่ที่ว่าเราจะทำออกมาแบบไหน ตัวนี้ก็แปะท้ายจะเป็น กล้องบางทีมันไม่โฟกัสเนาะ แปะท้ายมันเป็นไม้แข็ง ไม้แข็งก็สีมันจะ ต่างกับไม้พื้นเนี่ยมันก็จะ เอามาตัดกันประมาณนั้น เงาเนาะเคลือบเงา เงา ก็งานก็จะมี อะไรนะ มีตำหนิบ้างครับไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเพราะว่างานอะไรที่ยากที่ผมบอกนะถ้างานอะไรที่ยากมันก็ ยิ่งยากยิ่งตำหนิยิ่งโชว์ ก็ยิ่งเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย เราก็ยิ่งเก็บงานเพราะยิ่งเก็บงานมันก็มันก็ต้องมีเล็ดลอดบ้างบางจุดใช่ไหมมันก็ต้องมีเล็ดลอดลอดบ้างแทนที่ว่าให้ดูเผินๆเหมือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า งานที่ยากมันก็ต้องธรรมดาครับงานงานอะไรงานที่ยากก็ต้องมีเล็ดลอดตำหนิบ้าง อย่างตัวนี้มีตำหนิตรงไหนมันก็มีมีบ้างนะ ก็มีตรงพวกไอ้เม็ดฟองอากาศขึ้นมามั่งบางจุดอะไรเงี้ย พอไม้บางตัวมันก็ทำยาก แต่ให้ เราประเมินค่าโดย ไปรวมๆแล้วกัน ว่า มันโอเค คืองานตรงไหนจุดไหนดีจุดไหนสวยให้มันมากบงานตำหนิอะไร แต่ ตัวนี้ผมค่อนข้างพอใจเลยเพราะว่ามัน คือไม่ได้พอใจเรื่องอะไรคือ จากไม้ที่ มันก็ก็เข้าใจว่ามันสวย เพราะเคยทำอยู่ แต่ที่อีแผ่นนี้มันมีปัญหาคือ <laughs> มันติด พอผ่ามาแล้วมันมีกระพี้ผมก็เสียดาย แต่นี่จะสวยกว่านี้แต่นี่มันติดกับพี้แต่เรามาแก้คืนเหมือนตีตื้นเนาะตีตื้นกลับมาแก้ตรงลายนี้ดันขึ้นมา จบเลย ก็ถือว่าโอ้ผ่านแบบ พลิกขึ้นมา <laughs> พลิกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเออ เนี่ยเนาะคนเราถ้ามัน ก็หาวิธีแก้จนได้อะไรเงี้ยพอเราแก้วิธีแก้หาวิธีแก้ได้มันก็ พลิกขึ้นมา ให้งานมันเป็นไปตามเป้า แต่ตอนนี้ก็โอเคละงานตามเป้าแล้ว ลายดำขีดดำขีดอะไรก็จะมี สีก็จะมีช่วยนิดหน่อยนะก็มีช่วยบ้างคือไม่ใช่ว่า มาแบบนี้เลยนะครับคือ เดี๋ยวเข้าใจว่าเอ้ยเอาไม้แผ่นต่อไปทำไมมัน เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือมันมันก็ต้องมีช่วยกันช่วยช่วยเหลือมันบ้างไม้ ถามว่าไม้ มันเองมัน สวยไหมสวยแต่แล้วก็อย่างว่าล่ะช่วยเหลือมันบ้าง เหมือน อะไรนะ ปั้นมันมาดันไปให้ถึงฝั่งอะไร <laughs> ของมันมีดีในตัวของมันเราก็ช่วยมันส่ง สวยเลยตัวนี้ ตัวนี้พิเศษส่งให้อีก ก็เป็นอะไรนะ ก็ว่ากันไปตามราคานะครับความยาก มันไม่ได้ยาก ลงแรง อย่างเดียวมีอะไรใช้แรงใช้เวลาใช้ทุน ทุนก็พวก อะไรมันก็อย่าทำ ทั้งนั้นแหละครับก็ทุนก็พวกค่าไฟเพิ่มไฟแล้วก็ น้ำยาอะไรเงี้ย ก็หลายอย่างรวมๆก็ราคาก็จะ สูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ไม้ก็จะแพงกว่า ทั่วไป เพราะว่าไม้มันก็ ที่มันหายากนะ มันเหมือนหาง่ายบางทีมันก็ยากที่ว่ามันไม้จะร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะ สูงกว่า สูงกว่าไม้ที่ที่ที่ผมทำอยู่ ไม้ที่ผมทำทำไมทำราคานี้ก็คือเรารับมาถูกเราก็ทำราคานั้นใช่ไหมทีนี้พอกลับมากลับมาอะไรกลับมาอยู่ใน สภาวะปกติกลับมาอยู่ในสภาพปกติเราก็เจอไม้แพงก็ต้องว่าแต่ไปตาม ราคาไม้ แต่จริงของไม่มีใครอยากขายแพงนะครับเพราะมัน เรารู้กันอยู่เราไม่มีใครอยากขายแพงแล้วเราก็นักเล่นผมก็นักเล่นนี่ ก็อยากให้ได้ของถูกใช้แต่ที่นี้ต้นทุนถูกแพงก็ ว่ากันไปทั้ง ทุน ทุนอะไรเวลาแรงต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเงิน นี้รางสิบเก้า ยาวในคลิปนี้เพราะว่า ไม้มันสวย <laughs> ไม้สวย ก็ตัวนี้รางสิบเก้า สิบเก้าก็ ดีกว่าสองสอง โตยี่สิบสองมิลนะอันนี้สิบเก้ามิล ยี่สิบสองก็ การเล็งการเล็งสิบเก้าเล็งง่ายกว่ายิงง่ายกว่ายิงดีกว่า แต่สองสองก็ คนก็จะเน้นกับความดูแข็งแรงกว่าอะไรประมาณนี้ดูแข็งแรงกว่าดูมีอนาคตกว่าดูอะไรอะมันก็ เหมือนใช้งานคนละแบบอย่างตัวนี้ก็เพียว เพียวเนาะนี่นะเพียวเออเนี่ยเพียวสิบเก้ามันเพียวนะเออเนี่ย กำได้ ชับดี ก็ว่าไปตามสไตล์นะครับ ตามรูปแบบ เอาเป็น ประมาณนี้เนาะ อะไรบ้างตรงไหนให้ดู ก็ปกติครับชุดยิงชุดยิงผมก็จะเหมือนเดิมแหละ หลังเลดเอปีกเลด ปีกเลดมันทนผมก็เลยทำปีกเลดแล้วมันเข้ากับหลังสิบเก้าดี ทนดีไงไม่มีมีปัญหาใช้ได้ยาวผมก็เลยใช้ประมาณนี้ ส่วนความแรงก็ต้องไปไล่ยางไล่ไล่อะไรตาม ลักษณะไอ การตามการใช้งานแต่มันรับไหวอยู่แล้ว ประมาณนี้เนาะครับ